ต่อไปเราจะมาสอนการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ต่อไปเราจะมาสอนการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันนะครับโดยการลงแอปชื่อ Sebo Smart เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยครับ เราไปที่ตัวหน้าจอครับ เปิดกดดอกจัน sharp ครับ ใส่แอดมินครับ password กด 1 ครับ กด 3 ครับ แล้วก็กด 2 ครับ จากนั้นเรากดบวกครับตัวนี้ เราต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เชื่อม Wi-Fi 2.4 เท่านั้นครับอันนี้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็กดเรียบร้อยไปครับ กดไปที่ ตัวนี่ครับ กล้องและล็อกครับ เลือก ตัวล็อก Wi-Fi ครับ แล้วก็ใส่ password ครับนี่ผมใส่ง่ายๆ 3 4 5 6 7 8 ถัดไปครับ กดติ๊กกด next ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ รอให้ ตัวมือถือเราและกล้องถูกเชื่อมต่อจากมือถือเราแล้วก็กล้องกับล็อกถูกเชื่อมต่อจากกันครับ ช่วงเวลานี้ใช้เวลาประมาณสัก 2 นาทีครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือการไปจัดการเรื่อง Wi-Fi บ้านครับ ซึ่งอาจจะ bandwidth เต็ม ลูกค้าจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้พวกกลุ่ม mesh Wi-Fi หรือ Wi-Fi ที่มีลักษณะเป็น MIMO ขึ้นไปนะครับ กดเสร็จสมบูรณ์ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ก็มา